สวัสดีเพื่อนๆนะครับในฝั่ง Bitcoin ตอนนี้นะมีการดีดกลับขึ้นมายืน 27,000 เหรียญได้อย่างแข็งแกร่งเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น time frame เล็ก time frame ใหญ่นะครับ position ฝั่ง short ของเราได้มีการปิดตั้งแต่ตอนช่วงเช้าแล้วสถานการณ์ล่าสุดตลาดนะครับตอนนี้เป็นยังไงเดี๋ยวรีบไปอัปเดตกันแบบด่วนๆนะครับและ Bitcoin ตอนนี้นะครับก็มีการปรับตัวขึ้นมาแถวประมาณ 27,200 นะขึ้นมาประมาณ 1.2% ได้นะครับหลังจากที่ time frame day ปิดไปเนี่ยก็จะเป็นแท่งเล็กๆอยู่นะแต่ก็ปิดปุ๊บดีดขึ้นมาเลยนะประมาณ 1% ดังนั้นมุมมองการ short ของเรานะครับอาจจะต้องลดพอร์ตหรือว่าปิดไปก่อนนะครับดูหน้างานอีกทีนึงนะฮะว่าเฮ้ยโอกาสในการปรับตัวหรือเบรกเนี่ยมันเริ่มดูเหมือนจะมีเปอร์เซ็นต์มากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูยิบย่อยกันนะแต่ในฝั่งของ time frame day เนี่ยขึ้นมา test แถว EMA 26 ละนะครับใน time frame week เนี่ยใกล้จะปิดแล้วด้วยนะเพื่อนเพราะว่าอีกประมาณ 17 ชั่วโมงเท่านั้นนะครับตรงนี้ก็ดูเหมือนจะมีสัญญาณในการปรับตัวกลับตัวละในการที่จะขึ้นต่อนะถ้าเกิดมันปิดแถวๆนี้ก็จะมี bullish engulfing เกิดขึ้นแล้วก็ตัวเส้นค่าเฉลี่ย EMA 12 ตรงนี้เอาอยู่นะก็เลยอาจจะปิดไปก่อนนะในฝั่งของ short ของเรานะครับก็ปิดไปตอนช่วงเช้า time frame day ตรงนี้ถ้าเกิดเรามองว่าเฮ้ยมันยังลงต่อเนี่ยมันจะต้องมีเคสอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับคือเคสการ drop ลงตรงนี้เนี่ยมันต้องมีแรงเทขายกดลงมาเลยนะกดลงมาเลยซึ่งผมคิดว่าการปิดไปตอนช่วง 7 โมงเนี่ยมันมีโอกาสที่จะ drop ลงต่อได้เพราะว่าแท่งเทียนมันเรียงได้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ในการที่จะขึ้นต่อนะครับแต่มีแท่งนี้ดันขึ้นมาเนี่ยดังนั้นก็เลยทำให้มุมมองมันเปลี่ยนไปแต่ถ้าเกิดมันยัง drop ลงต่อมันจะต้องกดลงมาแล้วก็วิ่งลงต่อเลยนะครับแบบแรงๆแบบลักษณะของแนวต้านตรงนี้เอาไม่อยู่ซึ่งในฝั่งของ time frame เล็กๆเนี่ยมันจะต้องมีสัญญาณให้เราเห็นก่อนตอนนี้ยังไม่เห็นนะคราวนี้เปอร์เซ็นต์ในการเกิดเคสนี้นะครับก็เลยมีน้อยลงนะครับเคสที่2มาดูกันเมื่อเคสเมื่อกี้มีเปอร์เซ็นต์เกิดน้อยลงเคสนี้จะมีเปอร์เซ็นต์เกิดมากขึ้นก็คือในฝั่งของการขึ้นมาเป็น1จบไปละลงมาเป็น2จบไปละแล้วกำลังวิ่งขึ้น3ใน3นะครับตรงนี้ที่มีโอกาสที่จะ bull run ขึ้นไปแถวประมาณ 40,000 เลยนะเคสนี้เป็นเคสที่ค่อนข้างกาวเลยนะครับคือลงไม่ลึกด้วยนะครับแล้วก็จบ2แล้วแล้วก็จะต้องเบรกแถวประมาณ 30,000 ขึ้นไปตรงนี้จะขึ้นไปได้ค่อนข้างสวยเลยดังนั้นเราจะต้องดูนะว่า time frame เล็กๆเนี่ยมันเบรกตรงนี้ลักษณะของ wave เป็นยังไงนะครับถ้าเป็น wave ที่ขึ้นมาเป็น1ตรงนี้สูงๆเลยนะย่อ2นี้แล้วกำลังเบรกขึ้น3ตรงเนี้ยเราพึงระวังไว้ว่ามันเป็นลักษณะของการขึ้นชุดใหญ่นะครับแต่ถ้าเกิดขึ้นมาเบาๆนะครับแล้วก็มีการ new high เบาๆอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะมีโอกาสเกิดอีกเคสหนึ่งได้นะครับก็คือเคสนี้นี่อ่านเพื่อนดูเคสนี้เนี่ยปรับตัวลงมาจบ4ไปละกำลังขึ้น ชุด5ตรงนี้ซึ่งการขึ้นชุด5ตรงนี้มันจะต้องมีการเบรกละแถว276นะ280แถวนี้ขึ้นมาก่อนแล้วก็มีการย่อซึ่งตรงนี้อาจจะขึ้นมาเป็นแบบชุดเล็กๆนะครับเบาๆย่อแล้วก็ขึ้นต่อไป new high แบบเบาๆซึ่งเนี้ยต้องระมัดระวังแล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องมาดู target หน้างานอีกทีหนึ่งว่าสมมติถ้าเกิดเขาขึ้นเป็นเคสนี้จริงๆเนี่ย wave 1ขึ้นมาเนี่ย target 3มันอยู่ตรงไหนเราอาจจะต้องมานั่งตีดูนะว่าขึ้นมาเป็น1ตรงนี้3อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยเราจะได้ target อยู่แถวประมาณ 32,000 แล้วก็มีแบบ break high ชุดหนึ่งนะครับขึ้นไปจบ 5 แถวประมาณ 33,000 32,000 ไปปลายๆอะไรเงี้ยนะครับมีโอกาสที่เกิดขึ้นได้ แล้วเคสเนี้ยมันจะทำให้ในฝั่งของภาพ week เนี่ยเกิดนะครับสัญญาณ divergence เกิดขึ้นด้วยเพื่อลองนึกภาพตามนะเดี๋ยวผมจะวาดนึกภาพตามให้เพื่อนเห็นภาพว่า break high ใช่ไหมแล้วก็ time frame week เนี่ยอาจจะขึ้นไป แล้วก็ไม่ยอมทำ high ของ RSI ตรงนี้นะครับคือราคาทำ high ไป RSI ไม่ทำ high ดังนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะ correction ชุดใหญ่ได้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดเคสนี้ต้องพึงระวังไว้นะคือขึ้นไปเพื่อที่จะลงชุดใหญ่ต่ออีกรอบนะครับแล้วก็มีเคสหนึ่งที่ผมมองว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันคือเคสนี้ นะครับเพื่อนๆดูนะ ตัวภาพ day เนี่ยคิดว่าจบลงมาเป็นชุดขา A ละซึ่งขา A ตรงนี้เป็น 3 ขาเป็นลักษณะของแฟตนะครับที่ลงมา 3 3 5 ชุดนี้นะจบไปละกำลังขึ้น correction นะครับชุด B ตรงนี้เพื่อที่จะลง C อีกชุดหนึ่งซึ่ง C ตรงนี้จะต้องลงเป็นชุดใหญ่เลย แต่จะลงไปลึกหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยต้องยาวกว่า A ตรงนี้นะครับถ้าเกิดมันเป็นลักษณะของ 3 ขึ้น 3 แล้วลง 5 เป็น flat ตรงนี้นะครับซึ่งเคสเนี้ยมีโอกาสได้เกิดขึ้น เราจะต้องมาดูอะไรเราต้องมาดูกล่องนี้ครับ กล่องนี้ว่าขึ้นตรงเนี้ยเขาขึ้นเป็น 3 ขาหรือเปล่า ถ้าเขาขึ้นเป็น 3 ขา นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดชุดนี้ ได้ค่อนข้าง สูงเลยเนี่ยขึ้นเป็น 3 ขาแบบเนี้ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีก่อนดีกว่าเนี่ย ขึ้นเป็น 3 ขาแบบเนี้ย แล้วก็ลงต่อ นะครับ ดังนั้นต้องดู wave ตรงนี้นะครับว่าขึ้นแบบไหนขึ้นแบบลักษณะของ Impulse ที่ขึ้นเป็นชุดใหญ่ ๆ แบบนี้หรือเปล่า นี่ชุดใหญ่ๆแบบนี้หรือว่าขึ้นเป็นแบบนี้ นะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะในฝั่งของ altcoin อื่นนะครับก็จะมีตัวที่น่าจับตาในฝั่ง ETH ใช่ไหมก็เริ่มมีการเบรกเกิดขึ้นละนะครับแล้วก็ ไลท์ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะในฝั่งของ ARB ใช่ไหมก็เริ่มมีการเบรกเกิดขึ้น แต่ก็ยังมองในฝั่งของการ correction ขึ้นมา เพื่อที่จะ drop ลงต่อนะครับในฝั่งของตัว altcoin ที่น่าจะเล่นฝั่งขาขึ้นเนี่ยผมอาจจะมองไปในฝั่ง SAND เนี่ย SAND คือมันมีการปรับตัว drop ลงมานะครับค่อนข้างลึกแล้ว แล้วก็ตรงนี้มีสัญญาณ divergence ให้เห็นด้วยเล็กๆนะครับ divergence ให้เห็นเล็กๆด้วยมีการดีดกลับขึ้นมา ซึ่งการ confirm ของเขาเนี่ยอาจจะต้องรอ confirm ในการเบรกนะแถวๆนี้ขึ้นมา คือจะเป็นลักษณะของการเบรกขึ้นมายืนแบบนี้ นะครับเนี่ยขึ้นต่ออะไรเงี้ยนะครับ ดังนั้นพอเริ่มเบรกปุ๊บมีการย่อตรงนี้เราอาจจะต้องดูตลาดไปด้วยว่าเฮ้ย Bitcoin ยังมีแรงอยู่ เราก็มาหาตัวพวกนี้ในการเทรดอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตในห้อง Discord เพื่อนๆสามารถเข้าไปแจมกันได้เนี่ยก็อยู่ในห้องตัว OKX Signal ตรงนี้ นะครับ มีการอัปเดตเรื่อยๆ ซึ่งผมจะทำการแปะ pin ไว้นะด้านบน เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดูกันได้ว่าเฮ้ยเรากำลังโฟกัส direction ฝั่งไหนกันอยู่ ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยปิดไปแล้วนะ โดน stop loss ไปตัวหนึ่งแล้วก็ปิดมือไปตัวหนึ่งด้วยนะครับที่อัปเดตเพื่อนๆเนี่ยตอนช่วง 8 โมงนะครับ ตลาดตอนนั้นบวกประมาณ 0.7 ได้นะ 0.6 ได้ที่ผมปิดไป ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณอีกประมาณ 0.7 เลยนะ ซึ่งถ้าไม่ปิดก็โดนไปอีกหลายตังค์เหมือนกันนะครับก็เพื่อนก็มาแจ้งตัว UID นะครับในนี้ได้เลยห้องเข้าร่วม OKX Member นะครับในนี้ ก็เดี๋ยวจะมีน้องนะครับเขาให้ยศนะครับที่จะเข้าห้อง OKX Signal แล้วก็ในฝั่งของตัว OKX File ที่สามารถเข้าไปดาวน์โหลดไฟล์ Excel ได้ ซึ่งผมทำไว้ให้หลาย ๆ รูปแบบเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นภาพรวมในฝั่งของการ scalping ในฝั่งของ OKX Team Trading นะครับที่ตอนนี้มีกิจกรรมการแข่งเทรดอยู่ ก็ใส่เงินเข้าไปประมาณ 1,500 เนาะสำหรับพอร์ตนี้ในการแข่งเทรดกับเพื่อนๆ แล้วก็มีตัว grid ด้วย เดี๋ยวมาอัปเดตกันว่า grid มีการเก็บเงินให้ผมได้นะ ที่เราไปเปิดกันล่าสุดนะครับประมาณ 8,000 เหรียญนะครับก็เก็บมาประมาณ 2-3 รอบละแล้วก็ในฝั่งของพวก day trade พอร์ต copy trade อะไรพวกนี้เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับแล้วก็เข้ามาดูในฝั่งของตัว Forex Factory กันนิดนึงนะว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยเรามีตัวเลขอะไรที่ต้องกังวลกันบ้าง ก็จะมีวันที่ 30 นะครับตัว CB Consumer Confidence นะครับขยับมา 31 เนี่ย จะมี Job Opening นะครับ ขยับไปอีกมีอีกไหม นี่มีตัว Unemployment Claim นะครับก็มี 3 วันติดเลยนะ ดังนั้นในช่วงนั้นเนี่ยอาจจะมีการสวิงของราคาเกิดขึ้นได้นะครับ แต่ถ้าเกิดตลาดมันมีการปรับตัวขึ้นมาแล้วแบบนี้ อย่างเช่นถ้าเกิดมันเบรกขึ้นมาแล้วเนี่ยเราอาจจะหาจังหวะที่มันอาจจะมีตัวเลขที่ไม่ดี แล้วอาจจะทำให้มันย่อลงมาเนี่ย follow buy ขึ้นไปก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ผมมองไว้นะครับหลังจากที่มันเริ่มเบรกขึ้นมานะครับซึ่ง time frame เล็กเนี่ยเริ่มเบรกละคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของ time frame 4 ชั่วโมงกันบ้างอ่ะเจาะลึกกันนิดนึงนะเผื่อเพื่อนที่มีการ day trade กันนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไง เพราะว่าคนที่เทรด time frame day เนี่ยส่วนใหญ่ ที่เทรด time frame ใหญ่นะ time frame day อย่างเดียวเขาจะดูแต่ day อย่างเดียวใช่ไหมแต่ถ้าเกิดคนที่เทรดแบบเป็น day trade ในวันเนี่ยจะมาดู time frame เล็กๆกัน 4 ชั่วโมงเนี่ยเริ่มเบรกละ เห็นไหมเบรกเชิดขึ้นมาเห็นไหมครับตัว เส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ ของ RSI อ่ะนะครับเบรกขึ้นมาละแต่ตัวราคาไม่เบรกเห็นไหมนั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าแรงตรงนี้มันมีค่อนข้างเยอะเลย มากพอที่จะเบรกตัว RSI ก่อนหน้านี้มาทั้งหมดเลยเห็นไหมตอนช่วงนี้เบรกขึ้นมาหมดเลยนะครับดังนั้นเราต้องมาดู time frame 4โมงตรงนี้ว่ามีการขึ้นมาจ่อแล้วย่อเบาๆไหมถ้าเกิดย่อเบาเนี่ยโอกาสในการปรับตัวขึ้นตรงนี้มีสูงนะครับมีสูงเลย ดังนั้นก็ต้องรอดูกันว่าจะขึ้นเป็นขาลักษณะ wave แบบไหน ใน time frame 3ชั่วโมงอ่ะดูกันหน่อยเป็นไงบ้าง เบรกขึ้นมาเหมือนกันเห็นไหม เชิดขึ้นมาเหมือนกันเนี่ย เชิดมาเหมือนกันนะครับ2ชั่วโมงเป็นไงอ่ะไล่ไปดู เวลาผมเทรดเนี่ยพอการมันเริ่มไม่ค่อยดีเนี่ยผมต้องปิด short ละนะครับปิด short ละรอในการย่อหรือว่ารอในการ confirm อะไรหลาย ๆ อย่างในการที่จะเปลี่ยน position เปลี่ยน direction ในการเทรดนะครับ2ชั่วโมงเห็นไหมเชิดเหมือนกันนะครับ1ชั่วโมงอ่ะดูซิเป็นไง อ่ะเบรกตัว RSI ก่อนหน้ามาเหมือนกัน ตอนนี้ขึ้นไป 79 เลยนะ เดือดเหมือนกันนะ30นาทีเป็นไงบ้าง 30นาทีเริ่มมีการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับ พอมันเกิดการอ่อนแรงเกิดขึ้น เราต้องมาดูอะไรต่อ เราต้องมาดูว่าการย่อตรงนี้มันย่อแบบมีนัยยะไหมนะครับ เริ่มมีนะ เริ่มมีแต่ลงมายังไม่ถึง EMA 12 เลยนะ ดีดกลับขึ้นไปต่อ อ่ะ เราก็ไปดู 13 15 นาที อ่ะ เป็นไง ปรับตัวลงมาแตะ EMA 12 เหมือนกัน ดีดขึ้นไปต่อ ดังนั้นแรงในการขึ้นตรงนี้ค่อนข้างดีเลย เราก็อาจจะวาง trailing stop ไปเรื่อยๆนะสำหรับคนที่มีการเปิด position ฝั่ง long อยู่อาจจะวางขึ้นไปเรื่อยๆ เฮ้ย ตอนนี้ 27,000ยังเอาอยู่ 27,100 ยังเอาอยู่ก็ run ขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าถูกทางเนี่ยต้อง run ให้ถูกทางไปเรื่อยๆนะครับแล้วถ้าเกิดมีการ correction ขึ้นมา ถ้าเราอยากจะเข้าไปเทรดก็หาจังหวะพวกนั้นนะเข้าไปเทรดได้นะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของพอร์ต grid กันนิดนึงนะ อัปเดตกันหน่อย gain ขึ้นมาประมาณ100กว่าเหรียญเลยนะ อันนี้เป็น profit ที่เราเอามาเปิดไว้นะครับ ตัวพอร์ตที่เป็น run trend อันนี้พอร์ต run trend นะ ผมก็มีใส่เอาคอยไว้นะ ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ที่เป็นพอร์ต wave 3ที่เรามองไว้ก็มีบวกขึ้นมาโซบวกขึ้นมาละ ผมใส่ไว้750นะครับ ตัวละ 750 เท่ากันหมดเลยนะ สังเกตผมจะวาง money management เท่ากันทุกเหรียญ แล้วก็ใช้การจัดการเงินเป็นหลักนะครับในการเทรด ก็จะมีการอัปเดตเพื่อนๆในไฟล์ด้วยนะครับพวกนี้ แล้วก็ในฝั่งของตัวพอร์ต DCA อย่างให้เพื่อนเห็นนะว่าเป็นยังไง ตัว Trading Bot เนี่ยเราสามารถเซตเป็น DCA ก็ได้เป็น grid ก็ได้มีหลายแบบมากๆ แต่ผมใช้หลักๆ 2 อันก็คือ grid กับ DCA นะครับเข้ามา view all ดู ตรงนี้มีทั้งหมด 11 ตัว ก็จะมี grid 7 ตัวนะที่เราเปิดล่าสุด 8,000 เหรียญเนี่ย 20,000 ถึง 32,000 ผมเก็บ cash flow ไปแล้วเมื่อเช้า withdraw ไปแล้ว มีเงินให้เรานะประมาณ 8 เหรียญ 2 ครั้งละนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเงินที่มันเก็บระยะมาให้เรา แล้วก็ในฝั่งของตัว recurring buy เนี่ยมาเป็นบวกมาแล้วนะ เนี่ยที่เปิดวันนั้นเนี่ยก็ซื้อเรื่อยๆ วันละ 60 เหรียญนะครับยอดสะสมอยู่ที่ประมาณ 300 กว่าเหรียญละตอนนี้ ก็ทยอยซื้อมันก็จะเอาเงินในตัวกระเป๋าเราเนี่ย asset ของเราเนี่ยทยอยซื้อไปเรื่อยๆนะครับใน trading นี้เนี่ยที่เป็นเงินที่เราสำรองไว้ทยอยซื้อทยอยซื้อทุกวัน เพราะว่าผมทำการเซต DCA ไว้ทุกวันนะครับ อันนี้ก็จะมาอัปเดตเพื่อนๆเรื่อยๆนะสำหรับพอร์ตตัวอย่างพวกนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามมา recap ตลาดแล้วก็อัปเดตตลาดรวมๆแบบนี้ให้เพื่อนดูบ่อยๆนะครับ สวัสดีครับ